ถุงเศรษฐีมังกร เมนูสุด exclusive จากชุมชนที่ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น นำสู่สากล ใช้หลักคิดอย่างสร้างสรรค์ ที่สำคัญ เมนูนี้ถูกออกแบบและ create ด้วยทรัพยากรบุคคลหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านที่ศึกษาเรื่องนี้มานาน เพราะเราเห็นความสำคัญแล้วว่า วัฒนธรรมการกินสามารถที่จะช่วยปลุกการท่องเที่ยวให้ fun ด้วย Fit Firm Fin หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยครับ น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง กุ้งสามน้ำพัทลุง พริกป่น พริกสด ขิง ใบชะพลูปลอดสารพิษ มะนาวสด ดอกอัญชันสำหรับตกแต่ง จากนั้นเตรียมน้ำมันใส่กุ้งลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ คลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยไฟกลาง จากนั้นใส่พริกป่น เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วทิ้งไว้ให้เย็น เตรียมไม้เสียบและใบชะพลูในรูปทรงกลวย เตรียมขิง เตรียมมะนาว เตรียมน้ำพริกกุ้งเสียบ จากนั้นบรรจุ อย่างละ1ชิ้น แล้วพับให้เป็นรูปทรงพีระมิดคล้ายกะละแม เมี่ยงคำคืออาหารที่รับประทานแล้วมีคุณสมบัติช่วยปรับธาตุในร่างกายให้สมดุล ระบบโลหิตหมุนเวียนดี ได้วิตามินบำรุงสายตาและระบบประสาท มีโปรตีนจากกุ้งแห้งและกุ้งสามน้ำ เรียกได้ว่าครบครันและชวนให้รับประทาน ที่สำคัญยังช่วยประหยัดทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรบุคคลในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะที่ลดลง เรื่องแรงงานที่สามารถใช้ได้คุ้มค่า ถือว่าเป็นเมนูแห่งการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่คุณไม่ควรพลาด เพราะนี่คือเมนูที่การันตีวัฒนธรรมการกินของชาวพัทลุง สร้างเอกลักษณ์สู่อัตลักษณ์ชุมชน วิสาหกิจชุมชน กลุ่มท่องเที่ยวโฮมสเตย์บ้านนา ไม่มาไม่รู้ น้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่า จากหุบเขาบรรทัดจังหวัดพัทลุง สู่เมนูเครื่องดื่มสุขภาพที่การันตีความพึงพอใจและคุณประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับ ดอกอัญชันให้สีม่วงธรรมชาติ ตะไคร้ให้กลิ่นหอมชวนดื่ม เติมเต็มด้วยความหวานของน้ำผึ้งที่ช่วยให้หวานแบบธรรมชาติ เมนูเครื่องดื่มสุขภาพจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มท่องเที่ยวโฮมสเตย์ตำบลบ้านนา ช่วยดับกระหายคลายร้อนและทำให้ชุ่มคอ ดื่มร้อนก็เยี่ยม ดื่มเย็นก็ได้